สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ เถ้าแก่ใหญ่เรานะครับ เอารถสแกนเนียมาครับ สแกนเนียคันนี้ครับ ดูซิว่า ผมจะตัก ใช้เวลาเท่าไหร่นะพี่น้องเนาะ ทุกคนทุกท่านนะครับ สแกนเนียคันนี้ใหญ่ครับ เนี่ยผมอย่างชอบเลยเสียงเวลามันกระบะมันเสียงดังตึ้งใช่ไหมพี่น้องโอ้โหเร้าใจมากเลยอ่ะพี่น้อง เร้าใจครับเร้าใจเร้าใจ นี่ <laughs> กระบะสแกนเนียครับผม สแกนเนียนะเนี่ย มาลุ้นกันพี่น้อง ไปพร้อมกันเลยครับ สแกนเนีย โอ้โหตื่นเต้วตื่นเต้วตื่นเต้วมากเลยครับได้ตักใส่สแกนเนียเนี่ย มาชมบรรยากาศไปด้วยกันนะพี่น้อง เหมือนรถ มันเป็นรถนอกนะพี่น้องเนาะหัวนี่ เวลามันตกหลุมมันสิโยกโอ้โหอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลยพี่น้องเอาง่ายๆอย่างนี้เลยอ่ะ แม่มันสร้าง เหมือนรถนอกที่เขาลงใน YouTube เลยครับ ไอ้ที่เขาลงแล้วก็ดำดินไอ้ลงที่เป็นบ่อทรายเป็นบ่อดินอะไรประมาณนี้ครับเนี่ยสแกนเนี่ยครับ กระบะนี้อย่างสวยนะครับ โอ้ผมชอบเลยเห็นครั้งแรกเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาได้ไงเนี่ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหนี่ครับ เป็นอะไรที่ปลื้มใจนะครับ ที่เห็น ทุกพี่สั่งมานะครับสั่งมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เพิ่งมาถึงนะครับ ก็สแกนเนียคันนี้นะครับ มาดูด้วยว่าผมจะใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย ตักก็ตักอุ้มนะครับไม่ใช่ตักยองยองแยงแยงนะครับพี่น้อง ตักอุ้มเลยครับ เพราะว่ามีเพื่อนรอคิวเราเยอะนะครับเพราะว่าเราก็ต้อง <coughs> ตักอุ้มซะหน่อยนะครับ เนี่ยเจอกับสแกนเนียเข้าไปเป็นไง ก็เป็นอะไรที่เหนื่อยพอสมควรนะครับเพราะว่า มันเป็นกระบะใหญ่ กระบะใหญ่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ มันใช้เวลานานนะครับ แล้ววันนี้เป็นเที่ยวแรกนะครับ เที่ยวแรกแห้งหมานว่า เราจะได้ ว่าสถานการณ์สถานะจะเป็นยังไงนะครับ ว่าเราก็ใส่ ไปครับเสียหนึ่งครับผม เสียหนึ่งเป็นคนขับนะครับเสียหนึ่งครับ เสียหนึ่งใจสปอร์ตนะครับ เจอกับไปทานสปอร์ต กระบะนี่ยังหนาเลยพี่น้องเนาะโอ้โห กระบะนี่เห็นแล้วยังหนาเลยครับ เสี่ยหนึ่งเป็นเจ้าของ บริษัทนะครับแต่ว่าแกมารับจ้างนะครับ เพราะว่า มันยังว่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า รถตัวเองอ่ะก็ให้ลูกน้องแกขับไปนะครับลูกน้องขับไปแล้วตัวเองก็มาขับรถรับจ้างนะครับเป็นคนดูแลนะครับ เป็นคนดูแล ภายในบริษัท นะครับ แต่ก็แกก็ทำงานของแกแกมีรถนะครับ แล้วก็เสี่ยหนึ่งก็แกก็ขับ รับจ้างนะครับแล้วก็รถแกก็ออกมาแกก็ให้ลูกน้องขับนะครับ น้องสิบล้อ พ่วงอ้อยอะไรก็สัมมาเรเหพะไปนะครับ ก็ทำไปนะครับ ก็เลยนี่แหละครับ สแกนเนียมา2คันนะครับ สแกนเนีย เรามาดูกันว่า โอ้ใช้เวลานานเหมือนกันนะพี่น้องนี่ผมตักอุ้มเลยครับนี่อุ้มเลยเนี่ยนะเนี่ย เพื่อนๆครับ ผมตักอุ้มเลยเนี่ย เจอสแกนเนียเข้าไปเป็นไงครับผม <laughs> เอ้ยเครื่องสแกนเนียนี่มัน400นะครับ400 400เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ405หรือ406อะไรใช่ไหมสักประมาณนี้นะครับ แต่ผมยังไม่ดูเครื่องนะครับ แต่ผมยังไม่ดูเครื่องเดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวมารีวิวเครื่องให้ เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมก็ โอ้โห ยังสวยครับสแกนเนียคันนี้เฮ้ยรู้สึกว่ามันแน่นอ่ะกระบะผมยังชอบเลยครับอันนี้เป็นส่วนตัวนะครับ เป็นส่วนตัวคือว่าอย่างชอบนะครับชอบ เห็นแล้วชอบเลยเหมือนเห็นแต่ใน YouTube นะครับที่เขาลงในต่างประเทศใช่ไหมล่ะครับว่าสแกนเนียเนี่ย มันขับอยู่ที่เห็นเขาลง YouTube วันนี้มีโอกาสครับเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วผมมีโอกาสนะครับที่จะได้ดูนะครับสแกนเนียครับตักขึ้นสแกนเนียนะครับกระบะสูงใหญ่นะครับ เนี่ยกี่เมตรเนี่ย3 เมตรได้มั้งเนี่ยเอ้ย2 เมตร2 เมตร 50ได้มั้งครับเพื่อนๆน่าจะ2 เมตรได้มั้งเนี่ยครับเนี่ยกระบะเนี่ยครับ กระบะลึกนะครับเนี่ย กระบะไม่ธรรมดาก็เลยมาลองกันหน่อยครับว่ายังไงเพื่อนๆโอ้ดินเนี่ยไปเยอะเลยครับเนี่ยผมตักอย่างนี้ ไปเยอะเลยเนี่ยตัวดินตรงนู้นน่ะ ข้ามมาไปอย่างเยอะเลยครับ มาลองดิดำว่าเป็นยังไง เดี๋ยว ว่างๆนะครับเดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูเครื่องนะครับว่า เครื่องมันเป็นยังไงยังไงนะครับ สแกนเนียคันนี้ <laughs> ผมชอบหัวนะครับชอบหัวมันตรงที่มันเด้งดึงดังดึงดังดึงดังเวลาขับออกไปนะครับเวลาต้นหลุมไม่น้องพี่น้องต้นหลุมนี่ดึงดึงดังดังเลยนะครับ เนี่ยเอาคุณพูดเลย <laughs> อยากชอบเลย ไปดิหัวดึงแดกแดกแดกหัว <laughs> ดูได้หัวก็ดักกระแดกกระแดกนะครับหัวครับ ไป เนี่ยโอ้โหอยากแจ่มครับ เป็นไงเป็นไงเป็นไง <laughs> ชอบนะครับชอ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 บอยากเป็นส่วนตัวคลิปนี้เอาลาทุกคนทุกท่านนะครับผมได้อาราพาจากพี่น้องไปสุขุมสุคนที่รักแพ้นะครับที่เข้ามาดูนะครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นะครับขอบคุณครับ